สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Chankasem จะมาแนะนำในส่วนของเครื่องถ่วงล้อยี่ห้อ HOFMANN นะครับรุ่น Geodyna 7300L นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่นพื้นฐานของทางบริษัทเลยนะครับแต่สิ่งที่พิเศษกว่าเครื่องอื่นๆก็คือว่าในการบอกขนาดนั้นเราสามารถเลือกเป็นฟังก์ชันที่เป็นแขนวัดธรรมดาแล้วก็ในส่วนที่เป็น laser point ในการบอกตำแหน่งติดตะกั่ว นะครับ ในการถ่วง ก่อนที่จะเริ่มทำการถ่วงนั้นนะครับล้อที่เราจะถ่วง จะต้อง match กับในส่วนของตัว cone adapter ซึ่ง HOFMANN ก็จะให้ขนาดของตัว cone adapter มาทั้งหมด3ไซส์3ขนาดนะครับเพื่อให้ match กับตัวล้อที่มีความหลากหลายนะครับสำหรับล้อนี้ก็คือจะใช้ในส่วนของตัว ขนาดไซส์เล็กสุดนะครับ อันดับแรกจะต้องนำตัวโคนเข้าประกอบเข้ากับเพลาก่อนนะครับ จากนั้นก็นำล้อขึ้นประกอบ แล้วก็ทำการล็อกนะครับโดยตัวเพลารุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเกลียว นะครับ หลังจากประกอบล้อเข้ากับเพลาเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ต้องทำก็คือเลือกประเภทของการติดตะกั่วว่าเราจะติดตะกั่วแบบไหนนะครับโดยในส่วนของตัว หน้าจอมอนิเตอร์ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกทั้งเป็นแบบที่เป็น manual ก็คือกดแล้วก็บวกลบเพื่อใส่ขนาดนะครับแต่เครื่องตัวนี้เป็นกึ่งอัตโนมัติสามารถเลือกประเภทของการติดตะกั่วก่อน นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นให้ดึงแขนวัดด้านในไปยังตำแหน่งที่เราจะติดตะกั่ว แล้วก็ดึงแขนไปยังตำแหน่งที่2จากนั้นให้ปิดฝาครอบเพื่อประมวลค่าได้ทันทีครับ ในขณะที่ล้อกำลังประมวลอยู่นั้น นะครับตัวเลเซอร์ที่อยู่ด้านนอกหรือตัวโซน่ากำลังฟังเสียงขนาดความกว้างของกระทะล้ออยู่ เมื่อล้อหยุดหมุน สิ่งที่มันบอกก็คือ ขนาดน้ำหนัก นะครับก็จะเป็นบอกด้านนอกและบริเวณด้านในซึ่งในกรณีนี้ก็คือจะบอกบริเวณด้านในว่าน้ำหนักขาดอยู่10 กรัมให้เราหมุนหาตำแหน่ง ตัวไฟ LED ก็จะติดเป็นทั้งแถบลักษณะแบบนี้ และภายในวงล้อก็จะมีแสงเลเซอร์ เพื่อบอกตำแหน่งของการติดตะกั่ว นะครับ ให้นำตะกั่ว ขนาด 10 กรัมตามที่เครื่องบอกไปติดยังตำแหน่ง ของเลเซอร์ จากนั้นให้ปิดฝาครอบเพื่อทำการทดสอบอีกหนึ่งครั้ง เมื่อหน้าจอขึ้นเลข0นะครับแสดงว่าไม่มีน้ำหนักที่ต้องการแล้วการตรวจสอบหรือการ balance ล้อสมบูรณ์แบบให้นำล้อลงถือเป็นการเสร็จขั้นตอนการปฏิบัติงาน สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากทางบริษัท Chankasem ไปนะครับเรายังมีในส่วนของ QR Code ซึ่งท่านสามารถใช้สมาร์ทโฟนในการสแกน QR Code เพื่อดูขั้นตอนการใช้งานเครื่องเบื้องต้นได้ขอบคุณครับ